สวัสดีครับ ต่อไปนี้เป็นสถานการณ์รายงานสดจากอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สภาพระดับน้ำในแม่น้ำอะไรนะพี่ แม่น้ำเมยนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำกำลังเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากมีฝนตกต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ จนถึงบัดนี้นะครับ ฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตก และตกต่อเนื่องนะครับ จนระดับน้ำสูงขึ้นมาก ภาพถ่ายจากข้างๆสะพานข้ามแม่น้ำเมย สะพานมิตรภาพไทยพม่านะครับ ตอนนี้ระดับน้ำไหลแรงมากนะครับ